สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะมาแกงผักหวานนะคะ พี่น้อง อาหารชั้นเลิศ หากินยากกินปีละครั้งนะคะ แพงเท่าไหร่เราก็ต้องซื้อกิน <laughs> ผักหวานนะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะผักหวานถุงเนี้ยห้าสิบบาท แล้วก็ไข่มดแดงค่ะ อาหารชั้นสูง เจ๊ตุ่มเอาแม่เป้งมันด้วยนะหนึ่งร้อยบาทค่ะนี่ไข่มดแดงหนึ่งร้อยบาทโอ้ยพี่น้อง เราหากินเองไม่เป็นเราก็ต้องซื้อเขาแพงเท่าไหร่เราก็ต้องซื้อนะหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง วันนี้จะกินแกงไข่มดแดงค่ะ ผักหวานใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดงใส่ผักหวานหนึ่งร้อยบาทค่ะเนี่ยเนี่ยหนึ่งร้อยบาทได้แค่เนี้ยอยู่ที่บ้านมันหาไม่มีแล้ว หารังไม่มีแล้ว หาไม่ทันเขาแล้วเขาก็ซอยไปกินก่อน ที่นาตัวเองก็ไม่มีหาไม่ทันเขาซอยก่อน แล้วก็เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางยี่สิบบาทเจ๊ตุ่มจะมาแกง แกงใส่สามอย่างสี่อย่างนะคะ แล้วก็บวบเจ๊ตุ่มจะแกงใส่บวบสิบบาทค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ วันนี้เราจะกินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงกันนะคะ อาหารชั้นเลิศกันค่ะ ปีกินปีละครั้ง ไม่ต้องกินเยอะนะมันแพงเกินพี่น้องเนาะไข่มดแดงหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง ไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไข่มดแดงเจ๊ตุ่มเอาแม่เป้งมันด้วยนะ ไข่มดแดงหนึ่งร้อยบาทค่ะอ้าวไม่ผ่านเลยพี่ ไข่มดแดงนะคะ ไข่มดแดงหนึ่งร้อยบาท ไข่มดแดงหนึ่งร้อยบาทพี่น้องได้เยอะไหมเอาแม่เป้งมันด้วยนะคะ ไข่มดแดง น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาผักลงนะคะ <coughs> เจ๊ตุ่มจะเอาบวบลงกับเห็ดลงก่อนนะคะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะเจ๊ตุ่มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อยแล้วนะคะพริกแกงเราปรุงเครื่องเรียบร้อย ก็ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่ซอสปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราน้ำเดือดแล้วเราเอาผักลงนะคะ ผักหวานเราล้างเรียบร้อยกับใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวเราน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาผักใส่เลยนะคะ พี่น้อง <coughs> นี่คือผักหวานค่ะจะแกงผักหวานนะคะ น้ำเดือดแล้วเจ๊ตุ่มเอาไอ้นั่นเอา เอาเห็ดฟาง เห็ดฟางกับบวบลงแล้วนะคะ ทีนี้เอาผักหวานลงค่ะ โอ้ยได้หม้อใหญ่หนึ่งเลยนะคะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ เดี๋ยวพวกนี้ผักสุกเจ๊ตุ่มถึงจะเอาไข่มดแดงลงไปนะคะ ได้หม้อใหญ่หนึ่งเลยนะคะ พี่น้อง เอาปิดฝาก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ แกงผักหวานเจ๊ตุ่ม
เอาเขาทำมาใส่เขา
ใส่ไข่มดแดงเรียบร้อย
เดี๋ยว ถ้างั้นพี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่พี่ไม่ โอ้
เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงผักหวาน
หนูเอาดิดหน่อยนะ
นะ
เอาดิดหน่อยเอาข้าวดิดหน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์
อืมกระจุ่มให้ไม่ติดกระจุ่มให้หนู
ขอบคุณมากมายขอบคุณทุก ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
ไก่ทอดเพิ่งทอดเลยเหรอ
คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนาเงินและทองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
มาติดให้น้องก่อน
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย โอ้ยอยากน่ากิน
มันเอาเลย